เพื่อน
ครับ ว่าไง ว่าไงนนท์เพื่อน
แล้วนายจะกลับไปหาน้องเปียโนไหม
นนท์เองรู้เรื่องนี้ได้ไงวะเพื่อน
เราก็ดูนายอยู่ เราดูนายตอนนั้นน่ะ
ก็คือน้องเปียโนเรื่องมันจบไปแล้วเว้ยนนท์เพื่อน
อ๋อ โอเค ได้เลย
เพราะว่าเราต้องเสียอุ้มมือของเราไปหลาย เสียหายหลายน้ำอยู่เพื่อน
อ่าฮะ เปียโนนะมันโก้จริงๆ
แต่เองรู้เรื่องราวของน้องเปียโนกับผมอยู่ใช่ไหมเพื่อน
เรายังไม่รู้เลย เราเห็นเขาพูดกับนายว่าน้องเปียโนคือใครไม่รู้
ให้ผมเล่าให้ฟังไหมนนท์เพื่อน
โอเค ได้เลย
ผมอะนอนอยู่ในห้องใช่ป่ะเพื่อน ผมก็เดินเข้าไปในห้องน้ำใช่ป่ะเพื่อน น้องเปียโนทำผมแตกอะเพื่อน
อ๋อ น้องเปียโนทำนายแตกเหรอเพื่อน ให้เราสอนภาษาเหนือไหม
ว่าไงนนท์เพื่อน
น้ำก็คือน้ำนะ ว้อง ว้องก็คือยาง
ครับ
ถ้านายพูดว่าน้ำว้องก็คือหนังยางนะ นายรู้จักไหมน้ำยาง